วันนี้ผมจะมาต้มยำปลาดุกสดนะฮะ ต้มคล้ายๆต้มโค้งนะฮะ ก่อนอื่นก็ต้องคั่วข่าตะไคร้ใบมะกรูดฮะ แล้วก็พริกแห้งที่ผมจะใส่นะฮะ คั่วให้หอมนะครับ เริ่มเหลืองๆก็ ตักขึ้น แยกต่างหากนะคราวนี้เรามา ลวกปลาดุกครับ ลวกให้ดับคาวนะฮะ แล้วก็ให้เมือกมันออกให้หมดนะฮะ แบบนี้จะไม่คาวแน่นอนเพราะว่า มันจะไม่มีเมือกไม่มี เลือดหลงเหลือ แล้วตอนล้าง ล้างเลือดให้หมดด้วยนะฮะ พอลวกเสร็จก็เอาไป ล้างน้ำอีกทีฮะทำความสะอาดอีกทีนึง วันนี้มาต้มฮะ ตั้งน้ำให้เดือดใส่มะขามเปียกฮะแล้วก็ข่าตะไคร้ใบมะกรูดที่เรา คั่วฮะตามด้วยรากผักชีครับ ปรุงรสก็ ใส่เกลือเข้าไปฮะ แล้วก็รสดีครับ ซีอิ๊วขาวครับ ซอสปรุงรสครับ แล้วก็ใส่พริกไปเลยฮะ ให้ความหอมของพริกมันอยู่ในน้ำด้วยฮะ แล้วก็ ชิมรสชาติดูนะฮะให้มันออก เปรี้ยวนำครับ ตามด้วยกะเพราไว้ดับกลิ่นนะฮะ ของผมต้มสักพักให้มันเข้าเครื่องนะฮะแล้วก็ มาอุ่นรอให้มันเดือดอีกรอบนึงนะฮะ พอเริ่มเดือดใช่ไหมฮะก็ตามด้วยเนื้อปลาดุก คราวนี้พอเริ่มเดือด ปลาเริ่มสุกนะฮะก็ใส่ ผักชีฝรั่งฮะ ตามด้วยบีบมะนาวลงไปเพิ่มครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับตักเสิร์ฟนะครับ โอเคยังไงฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ นี่ครับง่ายๆฮะ ไม่คาวด้วย ต้มยำปลาดุกสูตรแบบต้มโค้งนะครับ ขอบคุณครับ